ผมอยากเล่นเก่งต้องทำไง เล่นทุกวันครับ เล่นแบบมีเป้าหมายนะ เฮ้ยน้องที่เอาไปสิบสิบสองเลยเหรอโอ้โห roleplay เอาเรื่อง ขอตึงๆครับน้องขอตึงๆเจ็ดแปดเจ็ดหกสามสี่สี่ ไม่ต้องเล่นเป็นกลุ่มเล่นคนเดียวเลยเล่นฟรีสไตล์เลยน้องเออกล้าเล่นหน่อย พี่เล่นหลังให้เนี่ย พี่ไม่อยากไปเล่นหน้าเพราะเล่นหน้าเดี๋ยวฝั่งนู้นเขาไม่ได้เล่นไง ดูก่อนใครเล่นแล้ว หาตัวตึงๆเล่นแจมๆก่อนกู๊ดเดทน้ำ โอเค
เข้าห้องทันเฉยเลยวะ โอเคผมคลิปนี้ก็เรียวๆเลยนะไม่ได้เปิดคลิปด้วย ผมก็เข้ามาเล่นกับพี่เอ็กซ์นะครับผม ใครที่เป็นสายนักแข่งน่าจะรู้ดีนะว่าเขาคือใครนะครับผม เขายิงกันแล้ววะ ดาวเพื่อนดาว เฮ้ยเพื่อนระวัง เอาดาวเฉยเลยเอาตัวไหนดาววะน่ะ ที่หลังมา โทษนะเพื่อนชุบไม่ได้อ่ะหลังมันมา เฮ้ยเขามาวะ เขาออกมาแล้วนะ ใจเย็นพี่ ชิบหายแล้วพี่เอ็กซ์กูโดนลุม โอ้โหช่วยไม่ได้ว่ะพี่โทษทีนะ เลือดผมไม่มีอ่ะเขามีคาตานะสองคนเลยนั่นอ่ะ โอ้โหเขารู้ได้ไงวะทุกคนอุ้ยดาวหนึ่ง โอ้โหกลางกระบาลเลยเขียว ไม่ไหวว่ะเกมแรก มาทุกคนเกมสอง พี เก้าสิบ ดีกว่า พี เก้าสิบ เป็นปืนที่แบบเล่นดีมากเลยนะ ซี ซี เนี่ย ผมได้มาสองคิวนะ อุ้ย พี เอ็กซ์ damage เยอะจังวะ โดนนำหนึ่งศูนย์นะผม ผมเล่นขวาดีกว่าวะเพื่อนเล่นซ้ายหมดเลย มีเสียงเท้าคนออกทุกคน เขาวิ่งไปฝั่งซ้ายนะ ดักก่อน อุ้ยมาพอดีเลย ล่วงนั่ง พี่เขาจะมาเอาปืนหรือเปล่าเนี่ย ชิบหายละ ผมเก็บมาด้วยไงประเด็นอะ พันยาก่อน พี่เอ็กซ์น่าจะไม่มีปืนนะครับผมเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน มาร์คให้พี่เขาก่อน
ของอยู่นี่
ตอนแรกผมเก็บไปไงผมไม่รู้ว่าเขาจะมา เขาไม่น่าเอานะ เขาเป็นวากันข้างในละ เดี๋ยวเขาไปช่วยแป๊บนึง ใจเย็นนะเพื่อน ล่วงหนึ่ง ตัวท้าย สวย มาเดหนึ่งหนึ่งแล้วครับผม เดี๋ยวเอา เอ็ม พี ไฟ ไปให้พี่เขาก่อน
ของอยู่นี่ขอบคุณนะ
เอาเพื่อนเก็บไปเฉยเลย
ของอยู่นี่ขอบคุณนะ
โอเคครับเพื่อน เพื่อนเขาคืนละ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับผม คลิปนี้ไม่ได้เปิดคลิปเลยอะ ผมเข้ามาแบบเรียวๆเลย ตอนเข้าห้องก็ไม่ได้อัดนะ หนึ่งหนึ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวเกมนี้ผมออกซ้ายนะ เพื่อนเราเล่นขวานะครับผม ขวาตัวหนึ่งนะ อุ้ยขวาหมดเลยนี่ว่า ขวาสี่เลย หามุมดักก่อนทุกคน
First blood.
ไปข้างบนตัวหนึ่ง ยิงไงล่ะ ปล่อยเฉาเลยจังหวะนี้ เอาเพื่อน เอา เฮ้ย ทำงี้ได้เหรอ ผมอุตส่าห์ยิงขึ้นโล่ ตัวท้ายตรงเต็นท์นะ สวย ได้สี่คิวนะผม เมื่อกี้เพื่อนลัดผมเฉยเลย ผมยิงขึ้นโล่ ได้ยินเสียงดีเซิร์ตเม็ดเดียวเลยเมื่อกี้ โอ้โห อันนี้มันแพงจังวะ พันห้าเลยเหรอ ซื้อ อี พี ดีกว่า วิ่งเร็วพันห้าเลย เฮ้ย เพื่อนแดดแล้ววะ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะออกขวานะ หวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะครับผม ผมเนียนอะไรจังหวะนี้ ฉีกขวาเลย เขายิงกันวะ โอ้โห เสียงเท้าบนบ้านเต็มเลยทุกคน อ้าว ไม่มีประตูนี่หว่า ด้านบนนะ เพื่อนยิงละ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ดาว เพื่อนเราเอาต่อเลยวะทุกคนหุ้ยเปิดดาวด้วยใจเย็นนะ เขาอยู่สามเลยไหมน่ะ เดี๋ยวปาระเบิดให้ อ้าวไม่โดนวะ สวยพี่ชาย มาดิ
ช่วยด้วย
สามหนึ่งแล้วเว้ย
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเกมนี้ผมเล่นลูกซองดีกว่าลูกซองกับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
ผมนึกว่าพี่เขาจะเอาสไนนะเมื่อกี้สงสัยเขายืนเหม่อนะยืนอ่านคอมเมนต์หรือเปล่า เดี๋ยวเกมนี้เราอ้อมซ้ายนะครับผมเผื่อมีคนวิ่งมานะฝั่งนี้ มาแน่นอน หรือเปล่าวะ ไม่น่ามาละเงียบจัด ตรงเต็นท์ตัวหนึ่งทุกคน เอ้า
ขอของหน่อย
อะไรวะเนี่ยเพราะผมจะยิงวิ่งเฉยเลย นี่ไงล่ะโลขึ้น เอาระเบิดไปกินน้องมันไม่รู้ พี่ใครยืนวะน่ะ นี่ไงล่ะ ให้เม็ดเดียวพอ ยืนไม่ดูหัวเลยน้อง อยู่กับเพื่อนตัวหนึ่ง มาแล้วเพื่อนมาแล้วใจเย็น เพื่อนดาวอะ เอาโดนซ้ำ เขาเปิดโอไลออนอีก เฮ้ยเพื่อนยิงไม่เจ็บเลยเหรอเพื่อน โดนลัดเลยวะ ผมว่าผมจะเอา triple kill เมื่อกี้เกมท้ายแล้วด้วย ตัวท้ายอยู่ไหนวะ บนบ้านหรือเปล่าทุกคน ไม่บนบ้านก็ฝั่งซ้ายอะผมว่าเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คบนบ้านก่อน อุ้ยเอ้า โอ้โหคิดคู่เกินไปว่ะน้อง เล่นคิดคู่เลยเหรอ เขากลัวเราจัดเลยนะเนี่ยเดี๋ยวดูพี่เอ็กเล่นดีกว่าทุกคน ตัวบนบ้านคือแบบกลัวจัดเลยคิดคู่เลยอ่ะไม่ลงจากบ้านเลยอ่ะ ผมไม่รู้นะเมื่อกี้ว่าจะวิ่งขึ้นไปเช็คดักหน้าประตูเลยเขาโดดละ
ขอบคุณนะ
เอ้า เพื่อนยิงไม่เจ็บไปหรอสวยพี่ เขาตายแล้วน่ะเอ้า เอ้าโซเนียเขาขึ้นก่อนนะเมื่อกี้ ไม่ตายได้ไงวะ โอ้ยสามสองแล้ววะ แล้วเมื่อกี้ผมงงจัดเลยเมื่อกี้พีเอ็กยิงโซเนียขึ้นก่อนนะแต่แบบเขาไม่ตาย หรือว่าเพื่อนไปดาวให้วะเมื่อกี้ น่าจะใช่นะมีส่วน เดี๋ยวเกมนี้ซื้อเต็มระบบเลยแล้วกัน ขอปิดเลยแล้วกันนะเกมนี้เดี๋ยวผมเอาจริงละลูกซองยาว เดี๋ยวเล่นช้าๆหน่อยนะเมื่อกี้ผมรีบเกินไปอ่ะ พาเพื่อนเสียไปด้วยเลยเมื่อกี้ เว้ยแต่เกมนี้พี่เขาดันแล้ววะ เว้ย พอผมเล่นช้าเขาเล่นไวแล้ววะ เอาเลยดีกว่า ขวาไม่น่ามีนะ ข้างหลังหมดเลยหรือเปล่าเพื่อนดาว เพื่อนโดนลุม เสียงปืนเต็มเลยเมื่อกี้ เขาอยู่ข้างในนะทุกคน ข้างในหมดเลยเหรอสี่ตัวเลยเหรอ อุ้ยดาวหนึ่ง อุ้ยเยอะเยอะเยอะเอ้า ดาวสอง ไอ้ตัวเมื่อกี้มันยืนทำอะไรวะทุกคน ตกใจหมดเลย
ขอบคุณนะ
ผมไม่ได้กะจะวิ่งไปยิงเขานะเมื่อกี้ ว่าจะวิ่งมาหามุมเล่นเจอคนเฉย
ขอของหน่อย
ใจเย็นพี่ เอานึกว่าพี่เขาจะพันยา เขาดักหน้าเราว่ะทุกคนออกไงวะเนี่ย ข้างหน้าเราก็มีนะฝั่งซ้ายเมื่อกี้ โอ้โหดักทั้งขวาทั้งซ้ายแล้ววะ เอาเขาไปหาพี่เอ็กซ์ ได้จังหวะแล้วทีนี้ ยิงไงนะลวงหนึ่งพี่ ลวงอีกหนึ่ง เว้ยผมเก็บสี่ เฮ้ย เอ็ดเลยวะ เออจัดเลยเกมท้ายปิดโคตรสวยคน ว่าที่ผมอยากไปดูฝั่งพี่เอ็กซ์มาว่าเขาจะมี reaction ยังไงเดี๋ยวเราขึ้น reaction แป๊บนึงนะ
โอ้โหโอ้โหสามสี่ตัวสวยเพื่อนเอาหน่อย เออยิงดาวชุบกันอีก เยี่ยม เพื่อนใจเย็นเพื่อนชุบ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 ใจเย็น เออชุบก่อนชุบก่อน
ขอบคุณนะ
โอ้โหมันออกมาได้อีก จริงจริงว่ะ สวยเพื่อนสวยสวยที่ชุบอยู่ อ่าฮะ ผมอยากเล่นเก่งต้องทำไงเล่นทุกวันครับ เล่นแบบมีเป้าหมายนะ เฮ้ยน้องที่เอาไปสิบสิบสองเลยเหรอโอ้โหโลเพ เอาเรื่อง
โอเคผมเป็นไงบ้างครับผมสำหรับ อี พี แรกที่ผมเข้าไปเล่นกับนักแข่งหรือว่าสตรีมเมอร์นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมเข้าไปเล่นกับใครนะผมก็คอมเมนต์มาดูนะเผื่อผมเข้าทันนะผมเหมือนพี่เอ็กซ์นะ ก็ลองคอมเมนต์มาดูว่าอยากให้ผมเข้าไปเล่นกับใครนะผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย